Tell me about that little boy playing in the kindergarten. Mm. Mm. Life wasn't always good to him. Fighting school, he tried to win them. Mm. Mm. But then he
ตอนนี้คุณครูก็มาสอนพิเศษนะคะ เลโอ ริคุ รินะนะคะ ส่วนบีก็ทำงานเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็เดี๋ยว สิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะ มีนัดที่บริษัทที่เราไปซื้อบ้านนะคะ แล้วแบบเขานัดให้ไปทำอะไรอีกก็ไม่รู้นะคะ รู้สึกแบบเอกสารอะไรเยอะเหลือเกิน ก็เลยเดี๋ยวเด็กเรียนเสร็จแล้วก็จะออกไปกันค่ะ แต่ยังไม่รู้นะคะว่าวันนี้จะไปไหนกัน อาจจะต้องไปซื้อของจ่ายตลาดของเข้าบ้านนะคะ ตอนนี้คือเลโอก็ยังเรียนอยู่นะคะ ก็มีก็เลยเดี๋ยวออกไปคนเดียวค่ะวันนี้ ก็ไปรับแค่เอกสารนะคะ ก็ไม่มีอะไรมาก
You'll be just fine and smile. Things will work out right in time.
มาถึงเรียบร้อยค่ะ หลงเล็กน้อยนะคะ เลี้ยวผิดซอยก็เลยช้าไปนิดนึง ไปรับเอกสารมาเรียบร้อยนะคะ คือแบบมีแก้นิดเดียวตรงชื่อคนขายบ้านนะคะ ว่าแบบจากสามพี่น้องเหลือคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นชื่อคนเดียว เราก็เลยต้องไปเอาเอกสารนี้นะคะ เราก็แบบวันจันทร์ไปอีกค่ะ ไปทำเรื่องเอกสารประกันสักอย่างหนึ่ง ไปหลายรอบมาก วันนี้คือแบบอากาศดีมากเลยนะคะเนี่ย ตอนเนี้ย ยี่สิบ องศาค่ะ แล้วแดดดีสุดๆ อากาศแบบฤดูใบไม้ผลิมาก ว่าจะพาเด็กๆไปสวนดีไหมคะเนี่ย อันนี้เป็นหนังสือรวมสวนนะคะ หนึ่งร้อยสวน ก็เดี๋ยวดูในนี้ก่อนนะคะ ว่ามีที่ไหนที่แบบน่าไปบ้างเผื่อไปวันนี้ วันนี้มีโปรแกรมไม่รู้จะไปไหนดีค่ะ นี่นะก็มาอยู่กับป้าป่านะคะ ทุกคนก็อยู่กับป้าป่านะ เดี๋ยวมาม่าพาพี่ๆไปเที่ยวก่อนนะ โอเค แล้ววันนี้ไลล่าท้องไม่ค่อยดีเนาะ อืม ป้าป่าก็เลยต้องอยู่ดูไม่งั้นถ้าเกิดว่าอยู่กันสามตัวแล้ว โอ๊ย แล้วแบบท้องเสียงานเข้าเลยนะคะ <laughs> ห้องจะเละได้ ไปค่ะ เดี๋ยวเราออกไปเที่ยวกันวันนี้ อากาศดีแล้ว อากาศแบบไม่ต้องใส่เสื้อกันหนาวเลยอะค่ะ นี่ขู่มันร้อนไปเลยน่ะเสื้อหนูอะวันเนี้ย ไม่ต้องใส่เสื้อกันหนาวก็ได้ปะ แล้ววันนี้แบบออกไปข้างนอกนะคะ ก็เลยต้องใส่แว่นกันเกสรต้นสนนะคะ ส่วนแว่นลิคุนั้น ลิคุลืมไว้ที่โรงเรียนนะคะ เลยไม่มีใส่ ขอบคุณมากค่ะลีนะ โอเค ไปขึ้นรถได้ลูกป่ะ เราจะไปไหนต่อ
Tell me about that little boy playing in the kindergarten.
วันนี้คือเราเปลี่ยนแนวนะคะเข้ามาในแถบแบบนาโกย่าบ้าง ปกติจะแบบไปแต่แถวกิฟุใช่ไหมคะ อันนี้แบบคือกิฟุอ่ะ ไปจนแบบจะหมดแล้วไม่มีที่ไปแล้วอ่ะ เลยต้องเข้ามาฝั่งนี้แทน มาแถวไอจิแทน คือแบบนี่เราอยู่ในอำเภอเมืองนาโกย่านะคะเนี่ย แต่ว่ามีที่ประมาณอย่างนี้ด้วยนะคะ ใช่ไหมอ่ะลูกใช่นี้หรือเปล่าเนี่ย สงสัยจะหลงนะคะเนี่ย ต้องเลยไปแล้วแน่ๆเลยที่เราจะไป เดี๋ยวหาใหม่หาใหม่ วนกลับไปใหม่ ไม่รู้ตรงไหนอ่ะหมากเลยไปแล้วอ่ะ คือหลงไปหลงมานะคะ จากที่แบบอยู่ในป่าป่าเขาเขาออกมาถนนใหญ่เฉย แล้วก็รถติดเฉยเลยคืองงมากว่า อ้าวแล้วไปไงต่อ ต้องหาทางกลับเข้าไปในป่าเขาใหม่นะคะเนี่ย มาถึงแล้วค่ะ หลังจากที่แบบเลี้ยวผิดทาง ก็ว่าทำไมแถวนั้นไม่มีคนเลย แล้วพอมาตรงนี้โอ๊ยคนเยอะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยนั่นไงมองเห็นแล้ว มองเห็นไดโนเสาร์แล้วไม่ก็แบบก็ว่าทำไมเมื่อกี้ทำไมไม่มีคน <laughs> ทำไมมีแต่รถเราคันเดียว ที่แท้เลี้ยวผิดทาง นี่ต้นซากุระค่ะ แต่ทำไมไม่มีอะไรเลย วันนี้อากาศดีมากจริงๆค่ะ รออากาศอย่างนี้มานานมาก นี่มองไปตรงนู้นนะคะ ก็จะเห็นเป็นตัวเมืองนาโกย่านะคะ และนี่เป็นมีเด็กๆเล่นเบสบอลกันอยู่ค่ะ ที่สนามตรงนู้น บ้านคนแถวนี้ก็จะแบบอยู่บนเขาหน่อย มาถึงแล้วนะคะ วันนี้ที่เราจะมากันที่สวนไดโนเสาร์ค่ะ ค่าเข้าผู้ใหญ่ แปดร้อย เด็ก หกร้อย เยนนะคะ อ่ะ ไปซื้อกันก่อนปะโอเคปะไปซื้อตั๋วกันลูกปะเราเดินเข้ามาที่ Dino Adventure นะคะ ก็เพิ่งเคยมานะคะ ไม่รู้จะเจออะไรบ้าง อุ๊ยอุ๊ยได้ยินเสียง ได้ยินเสียงไดโนเสาร์ ห้ามจับไดโนเสาร์ มาแล้วตัวแรก <laughs> เอ้ยน่ารัก มีความน่ารักนะคะคนนี้ อ่า ตรงนั้นก็มีอีกสามตัว เป็นสไตล์น่ารักนะคะ ไม่น่ากลัวเลย อ๋อ เอ้ยน้องคนนี้ก็ตลกดี นะ ตาออกแนวจระเข้
本当にこういう大きさなの。鳥は後ろにもあんのよ。
รอน้องอ้าปาก
なんか蜂もいるし。
อุ้ย เอาเงยหน้า ประมาณแบบว่าเดินเล่น เดินเล่นแล้วก็ชมไดโนเสาร์ไปด้วยอะไรประมาณนี้ค่ะ อุ้ย นี่ก็น่ารักอีกแล้ว อุ้ย น้องเขาเหมือนนกกับลิงผสมกันน่ะ โพสท่าแบบโอ้ย นี่ต่อไปมันถึงตัวที่หมาชอบแหละ น้องคนนี้ค่อยดูใหญ่หน่อยแล้วก็แบบดูเหมือนจริงขึ้นมาบ้าง อุ้ยน้องเป็นแผลลูกน้องเป็นแผล โอ้ย โอ้ยแล้วดูเสียงแบบเจ็บอะไรอย่างเงี้ยเลยอะ เออน้องเจ็บลูก อ๋อ
ましてた殺した犯人。
ลิคู ก็ว่าไป
だから殺せ。
อ๋ออืม เดินไปเดินมาก็เหนื่อยเหมือนกันนะคะเนี่ย <laughs> อ๋อเดินแบบเราเดินมาจากตรงเมื่อกี้ค่ะ แต่ก็ดีคนไม่ค่อยเยอะนะคะ ค่อยๆดูได้ แบบโล่งๆ นี่ต้องอย่างนี้ถึงจะใหญ่ๆ โอ้
But then she said you got it wrong. I'm sorry, I am not the one. Mm. I know that it's hard to love and let go, to try and don't succeed. But I know that's how life goes. Love will come your way if you start to believe.
น้องคนนี้แผงคอสว ย
Things will work out right in time.
คือจริงๆเด็กบ้านเรานะคะ ก็ไม่มีใครที่รู้เรื่องไดโนเสาร์เลยนะคะ ไม่รู้ชื่อไม่รู้เลย เพราะว่าก็คือเขาไม่มีใครสนใจเรื่องแนวนี้เท่าไหร่ ก็จะมีแต่ลิคุที่แบบ เออก็มีชอบบ้างอะไรอย่างงี้ค่ะ เลยไม่ค่อยได้ไปอะไรที่เกี่ยวกับแนวไดโนเสาร์นะคะ แต่วันนี้แบบลองมาดูเพราะว่าไม่เคยมา อ่ะไปดูกันหน่อยละกันอะไรอย่างงี้ค่ะ ตัวนี้แม่หมาก็จะแบบคุ้นๆนะ เหมือนเคยเห็นแบบในเรื่องโดราเอมอนตอนไดโนเสาร์อะไรอย่างเงี้ย
いや、風に。
เดินต่อลูกเดิน น้องคนนี้ก็แบบดูหน้าตาน่ารักแบบน่าเอ็นดู ดูตาเขา เนี่ยทำตัวตาแป๋ว ก็เรียกว่าเดินขึ้นเขาลงเขาย่อมๆนะคะแถวเนี้ย น้องคนนี้มีความน่ากลัวนะคะกำลังกินตัวอื่นอยู่
黄金の風の時に出て
อ๋อ โดนกินจนตัวแบนเลยอะ น้อง ก็ น้องตัวนี้ก็ออกแนวแบบ คืออะไร <laughs> นี่น้องคนนี้เราก็คุ้นหน้า
That's how life goes. Love come your way if you start to believe things will work out right in
นี่น้องคนนี้เขาว่าสูงที่สุดเลยนะคะ สูงจริง
mindset and you'll be just fine.
นี่นะบอกเหนื่อยแล้ว มันแบบว่าเดินเยอะกว่าที่คิดนะเนี่ย นึกว่าจะแบบ เออ ไม่มีอะไร <laughs> ไปมา เอ้ย เดินเดินแล้วก็มีไดโนเสาร์หลายตัว
Get your mindset and you'll be just fine. Things will work out right in time. Get your mindset and
ในที่สุดก็เดินมาถึงโกดู เออ อันนี้คือแบบแต่ละตัวมีกำเนิดมาแบบหลายปีต่างกันเนาะ อืม
何？
เข้าไปในร้านขายของที่ระลึกกันต่อค่ะ นี่คือแบบ เออ เด็กที่ชอบไดโนเสาร์นี่คือต้องชอบนะคะ ต้องว้าว ตัวใหญ่ด้วย สวยด้วย อ๋อ ถ้า ถ้าระบายแล้วจะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่จะออกมาสวยอย่างนี้เลย อันนี้คือพุดดิ้งนะ พุดดิ้งไข่ไดโนเสาร์ พักกินไอติมกันก่อนนะคะ แบบเดินเหนื่อย <laughs> เดินเยอะกว่าที่คิด
ママ。
ขยะนี้ห้ามทิ้งนะคะ เพราะว่าอันนี้ให้ทิ้งได้เฉพาะกระป๋องกับขวดน้ำนี่ครูเขาบอกให้เอาไปทิ้งในร้านลูกอันเนี้ย
別に入ってるよ。ほら、入ってる。
ในร้านมีถังขยะอยู่ ร้านนี้เรามาแวะที่ร้านราเมงแถวๆตรงสวนนี่เลยนะคะ แต่แบบไม่รู้ด้วยว่าเป็นร้านราเมงอะไร ราเมงอะไรอะลูก อ๋อ ราเมงทงคตสึ โอเค มาชอบอยู่ อันนี้ตัวหลักๆของเขาก็จะเป็นทงคตสึราเมงนะคะ แล้วก็มีอันนี้ไต้หวันทงคตสึจะแบบมีเผ็ดๆหน่อย
でもやっぱりさ、リクさ、
แล้วก็มีโชยุกับแบบเออซุปแบบปลา แล้วก็หมูกระดูกหมู
やっぱやっぱ
ไอ้นี่เราก็เดินเข้าร้านมาโดยไม่ได้รู้นะว่าชื่อร้านอะไร อ๋อเรโอบอกว่าชื่อร้านรันโนอิจินะคะ
Things will work out right in time. Oh, get your mind set and you'll be just fine. Oh, things will work out right in time. I know it's hard to walk away from all your dreams and keep on trying. Mm, mm. Just take the bad with the good, don't lose your hope. You haven't lost your touch.
นี่กลับมาบ้านกันแล้วนะคะ แล้วก็มาพาลินะไปร้านร้อยเยนกันต่อค่ะ
I know that it's hard to love and let go, to try and don't succeed.
ลินะเขาอยากไปซื้อสมุดนะคะ
But I know that's how life goes. Love come your way if you.
อ๋อ มันใกล้จะแบบว่าเปิดเทอมใหม่เนี่ยเขาก็เลยนี่เป็นของสำหรับใช้ที่โรงเรียนนะคะแบบนี้
うん。うん。
อุ๊ย น่ารักจังเลย
やで。
อันนี้น่ารัก อุ๊ย ที่ใส่ของ แต่ไม่ใช่ร้อยเยนนะคะ เจ็ดร้อยเยน ไม่ลูก เอากระดาษเหรอคะ ได้แบบนี้ใช่ไหมลูก เออ ได้ได้ได้หมาก็อยากให้ใช้วาดแบบนี้
こ、これとね、
เออ จะได้วาดใส่นี้แล้วก็ตั้งโชว์ได้เลย
ディナのお金だから。
แต่มันเป็นผ้าใบนะ อ๋อ อ๋อ ใช้สีหมึกอันนั้นก็ได้เนาะ เอาลองดู เอาลองซื้อไปอัน สองอันให้ริคุด้วย นี่นะเขาบอกว่าจะซื้อ จิยูโจนะคะ หรือสมุดวาดรูปเล่นน่ะ วาดที่บ้านกับที่โรงเรียนนะคะ ดูข้างในสิลูก อ้าว โอเค อุ้ยลายน่ารัก ลายรักโกะที่หมาชอบด้วย นี่คือแบบมีเป็นเซตสำหรับเดสซังหรือ
そうて。
เอ่อ
ママ、急いで。
สเก็ตรูปเลยนะคะเนี่ย
シャーペン買いたい。
นี่นะก็เริ่มมาอยากได้ดินสอกดแล้วนะคะ คือที่บ้านก็มีนะ เพราะว่าอยากได้เป็นของตัวเองเลือกเอง
ディナの感じで。
อ่าได้ค่ะได้ อ๋อจะจ่ายเงินเองต่างหาก อันนี้มาหมาเลือกอยู่ มาหมาเลือกเอาอันนึงมาชอบมันน่ารัก เดี๋ยวมาหมาทำให้ไหม น่ารักอ่ะ อ๋อ เอาไว้ใส่พวกแบบดินสอยังลบไว้สำหรับวาดรูปเล่นที่บ้านนะคะ ไม่เกี่ยวกับของโรงเรียน เอาอะไรคะ อ้าว แล้วทีเนี้ยขายร้อยเยนน่ะลูก บางร้านขายแพงๆ เอาอันนี้ด้วยลูกชอบ มาหมาจะกินเองด้วยแหละ อุ๊ย อันนี้ขนมกล้วยทอดนะคะ แล้วเป็นแบบบางๆเล็กๆ อุ๊ย ชิมชิม ร้านร้อยเยนนี่เขาฉลาดมากเลยนะคะ เขาบอกไปเลยว่าถ่ายรูปได้เลย แล้วก็เอาลงแบบ Facebook ลง ไอ จี ลงทุกอย่างของคุณเลย ก็เป็นการโฆษณาของเขาไปในตัวค่ะ บางที่แบบห้ามถ่ายรูปถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย แต่นี่ฉลาดจริง อืม แล้วก็มาแวะร้านชิมามุระข้างๆกันนะคะ อ๋อ ขนมลูก ขนมรูปทามากอจิลูก เนี่ยลูก ลดราคาลูกเหลือครึ่งราคา สามร้อยเยน
え、ママ、ママが好きそうなキャラクター。ママ、ママが好きそう。
อ๋อเป็นกล่องบล็อก รู้ได้ไงว่าหมาจะชอบแนวนี้ ใช่นะบอกว่า
だってママさ、
มาหมาน่าจะชอบตัวนี้ เออใช่
うん。
หมาชอบหน้าตาอะไรแนวนี้
ママ見
ลูกคนนี้หมาไม่รู้จักลูก
これわかるよ。
หนูรู้จักเหรอ อุ๊ย
わかるよ。
นะดูตัวนี้สิ นี่มาหมาอยากได้อ่ะ
うん。これママディナさっき見たママが。
<laughs> เรามาหมาอยากได้อ่ะ
何
ดูราคาสิ อุ๊ย ถ้าห้าร้อยเยนจะซื้อ <laughs> มีตัวนี้ลินารู้จักไหมลูก
買うの？
อัสคาริยะซัง เฮ้ย ทำไมมีมันเป็นการ์ตูนเก่ามากเลยนะ หนูรู้จักไหม ไม่รู้จักใช่ไหม เอ๊ะ
何ママ
นี่นะดูนี้สิลูก อันนี้ก็น่ารัก
なんかディナ見たことある。
เนอะ น่ารักอ่ะ
ママこれさ、開けるときこうだよ。
อืม
こっちもある。
เหรอคะ มามองมาก็เห็นอันนี้อีก น่ารักไปอีกอะสิ อุ้ย ลีน่าบอกว่าถ้าลีน่าโตขึ้นลีน่าจะซื้ออันนี้เป็นของขวัญวันเกิดให้มาม่า โอ้ยขอบคุณมากค่ะ
でもなかったら
อ่ะ ทะเลแพนด้า
はいはい。
ทะเลแพนด้าก็ โอ้โห มันเป็นการ์ตูนยุคมาม่าเลยนะ มาม่าชอบเลยนะ ทะเลแพนด้าเนี่ย
え、いるよ。
เออ สมัยก่อนอ่ะชอบ
いるよ。
ใช่ใช่ใช่ มันจะมีสมัยหนึ่งที่มาม่าชอบทะเลแพนด้า แล้วก็ชอบโคเกปัง
うん。
โคเกปังชอบสุดเลย แล้วก็ทะเลแพนด้านี่เป็นอยู่ในรุ่นเดียวกันนะ
イタリアスのピ
ทำไมนี่นารู้จักทะเลแพนด้าด้วย ฮะ ไม่รู้จักใช่ไหม <laughs> อ๋อเคยเห็นเหรอคะ
なんか、なんか見たことある。
คือเด็กคนข้างๆเนี่ยแบบ เรายืนดูมานานมากเลยว่าแม่เขาอยู่ไหนอะ และแม่เขาไม่ดูลูกเลย คืองงมาก แม่เดินมาดูแป๊บนึงแล้วปล่อยอีกแล้ว โอ้โห งงสุดๆ ลูกเล็กมาก แล้วปล่อยอยู่คนเดียว
ママ、ママ見てこの帽子。
เราต้องคอยมาดูแทน เพราะเรากลัวเด็กเขาแบบตกบันไดตกอะไร น่ะแม่เขาอยู่ไหนอีกแล้ว เอ้า นี่นะน้องเขาหายไปไหนแล้วอะ เขาเดินออกมาข้างนอกร้านนะ คือพยายามมองหาแม่เขาอะ แม่เขาอยู่ในร้านนะคะ ดูของแบบไม่สนลูกเลย คนนั้นเขาเดินไปร้านร้อยเยนเฉยเลยอะ แล้วแม่เขาอยู่ร้านเนี้ยคืออะไรอะ ตัวนี้สีมีอีกแล้ว อะทำไมหมาที่หมาชอบมีเยอะจังล่ะ
ママ、ママ、わかるよ。
นี่เหนียงโกะเซนเซ นี่เราเข้ามาลองดูเด็กเมื่อกี้นะคะว่าแม่เขาเจอแม่หรือยัง
えー、ママ。
น้องก็คงเจอแม่เขาแล้วมั้งลูก
うん。
อืม โอเค งั้นเราได้ไปซื้อของต่อได้ อาหมายังคิดเป็นห่วงเด็กคนนั้นน่ะ มันผิดปกติมากเลยนะที่แบบ ลูกเล็กขนาดนั้นเขาจะไม่อยู่ใกล้ๆแม่เขาอะ เนาะ นี่นั่นหนูซื้อหลายๆอันดิลูกมีอันเดียวเหรอไม่หมายเห็นหนูเอาให้เลโอตลอดเลยอะแล้วหนูไม่ได้กินเองอะแล้วก็นี่ซื้อซูชิกลับไปให้ป้าป่าด้วยนะคะ
にえこれ
เอาอันนี้ด้วยละกันป้าป่ากับเลโอชอบกิน ข้าวถั่วแดงค่ะแล้วก็ซื้อของหวานไปด้วยนะคะ เพราะว่าป้าป่าบางทีก็จะถามถึงของหวานมีไหมอ้าวไม่มี อันนี้ละกันนี่ค่ะมะม่วงน้ำดอกไม้ลูกเดียวหกร้อยสี่สิบห้าเยนอะไรคะอยากกินสตรอเบอรี่เหรอเออเดี๋ยวมาม่าจะไปจองที่แบบไปเก็บลูกสตรอเบอรี่กันอ๋อโอเคดูราคาแล้วอันนี้ถูกว่าไง <laughs> โอเค
はい。こっち。
ต้องดูราคาใช่ไหมอันนี้ถูกกว่าใช่ไหมอ่าใช่อันถูกกว่า <laughs> มีความเป็นแม่บ้านตั้งแต่เด็กนะคะเลือกของถูกลดราคา
あ、ディナなんか。ママディナ思い出したし。こっちが一番美味しい。
อืม
Love will come your way if you start to believe things will work out right in time.
นี่ค่ะ
Get your mindset and you'll be just fine. And smile.
กลับมาบ้านเจอริคุนั่งปอกมะม่วงกินเองนะคะเนี่ยปอกได้ไหมอะลูกเฮ้ยปอกเก่งอะ <laughs> ปอกเองได้ด้วย
クリーム入れて、クリームの、これは全部
Get your mindset and you'll be just fine.
ピンクが
Oh,
さあ、こ
things will work out.
れだけで。
ไม่ใช่ลูกน้องเขาไม่ได้จะทำน้ำเขาจะกิน
で、これで、
แล้วใส่นมด้วยเหรอ
じゃあ、ミラが入れるって。
ไม่ไม่ไม่ได้ทำจะกินกับนมแล้วก็เป็นอ้าวอย่าทำลูกอย่าทำอันตรายก็ใส่เป็นนมไงนมผลไม้
じゃあミキサーつければいいじゃん。じゃあリクミキサー使う。
นี่นะหนูไปดูจากไหนมาเนี่ยหรือคิดเอง
うん。
ฮะ
うん、オッケー。お前それ潰せよ、もっと。お前バカじゃないの。
โอ้โหนมผลไม้เอาแบบปั่นใช่ไหมลูกมันต้องใส่น้ำแข็งด้วยไหมอะลูกเป็นไงรสชาติถ้าไม่ใส่น้ำเชื่อมน้ำหวานมันก็ไม่หวานนะเป็นไงหวานไหมหรือว่ากินได้กินได้ปะกินได้ไหมครับอร่อยไหมอืม
Get your mindset and you'll be just fine. And smile. Things will work out right in time.
In time, get your mindset and you'll be just fine. And smile.
อันนี้นะคะ เดี๋ยวเตรียมตัว
Will work out right in time.
ห่อแล้วก็เดี๋ยวส่งไปเมืองไทยวันพุธนี้ค่ะ มีคนซื้อเรียบร้อยนะคะ ของผลงานลิคุค่ะ
Get your mindset and you'll be just fine. And smile.
ทำหน้าทำตาอะไร <laughs> ถามว่าจะซื้อมาชิมไหมเนี่ย อ่ะหนูชิมก่อนก็ได้
これはカラフルコットンキャンディーというものです。
อืม
美味しいのかわかりません。
ไม่มามาหมาเห็นมันขายอยู่ร้านร้อยเยน ขายแค่ร้อยเยนน่ะ แล้วหนูเห็นป่ะให้เราเคยไปซื้อที่อื่นมันแพงมากเลยไม่เคยซื้อเลยอ่ะ อันนี้ร้อยเยนเลยลองซื้อมา ไหนดูหน่อยลูก โอ้ยถูกอ่ะ ดูน่ากินด้วยนะ อร่อยไหมล่ะ อืม
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะฝากกดไลค์ ซับสไครบ์ด้วยนะครับ <coughs> じゃあね。
Mm. But then she said you got it wrong. I'm sorry, I am not the one. Mm. I know that it's hard to love and let go, to try and don't succeed. But I know.